กราบสวัสดีผู้มากด้วยบุญบารมีทุกๆท่านค่ะ วันนี้พบกันกับเมเนตรนภาเช่นเดิมนะคะ แอดไลน์หรือโทรเบอร์เท่านั้นตามที่เมย์ให้ด้านล่างเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ พระเครื่องนะคะ วัตถุมงคล เมย์อยากให้ทุกคนดูคลิปนี้ค่ะ เมื่อก่อนเมย์เอาออกมาพูดเสมอว่า เหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่สมศรีมีประสบการณ์คือฟ้าผ่าลงมาที่ตัวคนแล้วไม่ตาย อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ และนี่ค่ะเป็นคุณยายนะคะที่ท่านโดนฟ้าผ่านะคะ ท่านได้มาให้นะคะ เล่าให้เราฟังในวันนี้ค่ะ เมย์ขออนุญาตนำคลิปคุณยายนะคะ มาเปิดให้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ค่ะ
ประสบการณ์ก็ตอนแรกก็บ่รู้จักหยังล่ะเนาะ อั่น ไปดำนา
อืม
ดำนามื้อนั้นสิแล้ว สิอัดตะกร้า ตกกล้าได้สี่สิบมัด ฝนบ่ทันได้ตก กำลังครึ้มบ่ลืดถืดเท่า ก็เลยขึ้นไปอยู่เทิงเถียง
ครับ
ก็เลยขึ้นไปอยู่เทิงเถียงบัดนี้ อั่น ไปอยู่เทิงเถียงแล้ว คิดพ้อว่าห่อข้าวอยู่รถซาเล้ง
อืม
จะไปห่อข้าวอยู่รถซาเล้ง ขึ้นมาไว้เทิงเถียง บัดนี้ลงไปก็บ่รู้ว่าบ่ฮอดซาเล้งบ่หยังก็ได้ยินแต่เสียงตึ้ม ก็บ่รู้จักหยังเลยจ้ะ
อืมแต่ว่าเป็นเป็นฝ่าฝ่าพาแท้ๆเลยนะครับ
จ้ะ แต่ว่า อั่น ฟื้นอยู่โรงบาลก็เป็นพักพัก รู้สึกตัวเป็นพักพักแหมจ้ะ
ตอนนั้นห้อยหยังอยู่ครับ
ตอนนั้นก็ห้อยอันนี้อยู่ แต่ว่าพอดีมีคนนั่นกลุ่มทางโรงเรียนพู้นล่ะ ญาติเพิ่นเข้าโรงบาลอยู่เตียงข้างกัน
อืม
ตอนนั้นก็บ่ได้คิดหยังบ่ได้คิดว่ามีเดียนมีหยัง เตียงญาติคนนั้นเพิ่นเลยมาขอเบิ่งพระ
อืม
มาขอเบิ่งพระองค์นี้ว่า อ๋อ พระพระผู้ตายแขวนพระองค์นี้ คนคนนั้นเพิ่นว่าจั่งซี้ บ้านเพิ่นอยู่ทางโรงเรียนน่ะ
เป็นเหรียญอันรุ่นแรกของหลวงปู่นะครับ
รุ่นแรกเลยจ้ะ
ได้มาจั่งใดครับเหรียญ
ได้นำปู่นี่ล่ะจ้ะ
อ๋อปู่เอาหมอบหมอบน้ำจากมือปู่เลยเนาะ
อ๋อมารับนำปู่
ตอนฟ้าผ่าแล้ว ปู่ก็เฮ็ดเอาเบิดส่วนซุอย่างไปสวดถอดไปหยังอยู่นะ กับปู่ก็เฮ็ดเอาเบิดจ้ะตอน
อืม
ถ่ายรูป <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูป
อืมรุ่นแรก
เหรียญรุ่นแรก เปิดประสบการณ์
ฝ่าพาบ่ตายนี่แบบอ่าตัวจริงเสียงจริงเนาะ
แม่แม่แม่ชื่อหยังนะครับ
ก่อนจอมทะลัก
แม่ดอนจอมทรัตน์
จ้ะ
เป็นคนบ้านนี้เลยเนาะ
จ้ะ คนบ้านนี้
ครับ
อืมเป็นประสบการณ์
ขอบคุณ
ผ่า
ของแท้ครับ
หลายๆครับ
ผ่านมาโดนแล้วจ้ะ บ่แม่นสิยี่สิบปีแล้วบ่
โอ
อืม้ยี่สิบปี
มีแต่ผ้าผ้ามา
ก็ห้อยเหรียญนี่ตลอดเลย
ห้อยตลอดอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ
ติดตัวตลอดเลยเนาะ
ตอนตอนปู่
บางคนบางท่านอาจจะยังฟังภาษาอีสานไม่ออกนะคะ เมย์แปลให้ฟังอย่างนี้นะคะ คุณยายนะคะท่านเล่าว่าตอนช่วงที่ทำนาใช่ไหมคะดำนานะคะนะคะ ไปถอนกล้านะคะ แล้วก็เหมือนจะมีพายุฝนนะคะ ท่านก็เลยไปขึ้นไปอยู่ที่เถียงนาก่อนตอนแรกนะ พอขึ้นไปอยู่แล้วนะคะ ลืมเอากระติบข้าวขึ้นมาด้วย ก็เลยกลับไปเอากระติบข้าวที่รถนะคะ ตอนช่วงระหว่างกลับไปเอากระติบข้าวที่รถนะคะ โดนฟ้าผ่าลงมานะคะ แล้วก็หมดสติไปเลย คุณยายบอกแบบนี้นะคะ ก็หมดสติไปเลย ไปฟื้นตอนที่อยู่โรงพยาบาลนะคะ โดยที่ท่านน่ะ ห้อยเหรียญหลวงปู่รุ่นแรกของหลวงปู่สมศรีนะคะ ติดตัวไปด้วย แล้วก็เตียงข้างๆนะคะ เตียงข้างๆที่ที่รู้ว่าคุณยายโดนฟ้าผ่ามาแล้วไม่ตายนะคะ ก็เลยมาขอดูว่าคุณยายห้อยอะไรไว้ ทำไมปาฏิหาริย์จังเลย ปกติแล้วโดนฟ้าแรงขนาดนี้ มีแต่คนคิดว่าไม่รอดนะคะ คุณยายก็เลยเอาให้ดูนะคะ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่สมศรีสุจิตโตนะคะ เป็นรุ่นปากกายเพชร ซึ่งนะคะหลวงปู่นะคะ ท่านได้มอบให้เป็นมวลสารในรุ่นเสมาสมปรารถนารุ่นนี้ด้วยนะคะ หลวงปู่ท่านก็เลยบอกว่า แต่ละครั้งนะคะ ท่านบอกว่าจะไปนิมนต์เกจิ อื่นมาเสกปลุกเสกทำไม แค่หลวงปู่เป่าก็ขลังแล้ว อันนี้คือ เมย์อยากให้ทุกคนได้สัมผัสด้วยตัวเองนะคะ โดยที่หลวงปู่ท่านยังอยู่ค่ะ ทุกคนสามารถเข้าไปกราบหลวงปู่ได้นะคะ หลวงปู่เป็น พระผู้เฒ่าที่กราบไหว้ได้โดยสนิทใจค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลวงปู่แบบอยู่แบบสันโดษมาก อยู่แบบสมถะเรียบง่ายมากนะคะ อยู่เมย์ถึงบอกว่าพูดตลอดเลยหลวงปู่อยู่แบบเพิงไม้เก่าๆนะคะ สังกะสีเก่าๆ เพราะว่าหลวงปู่ท่านไม่ยึดติดอะไรทั้งสิ้นนะคะ แม้แต่ ตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์นะคะ เพราะว่าในสมัยก่อนหลวงปู่ท่านเดินธุดงค์ ตามหลวงปู่หลวงปู่ทองมาถาวโรนะคะ ท่านบอกว่านอนโขดหินก็อยู่ได้แล้ว ท่านบอกแบบนี้แค่ใบไม้ปูก็นอนได้แล้วนะคะ อันนี้คือหลวงปู่สมศรีสุจิตโต เมย์มีแต่ออกมาบอกว่านี่นะคะ เรื่องราวต่างๆเป็นมาอย่างนี้นะคะ ทุกคนที่ได้เหรียญรุ่นแต่ละรุ่นไปเกิดประสบการณ์กันทั้งสิ้นทั้งนั้นนะคะ และเมย์อยากเอาข้อมูลจริงๆมาให้ทุกคนได้ฟังกันดูนะคะ แล้วก็ใครนะคะ ที่ยังตัดสินใจนะคะ จะจองหรือยังไม่จองเหรียญเสมาสมปรารถนาของหลวงปู่สมศรีสุจิตโตสามารถร่วมจองกันได้นะคะ หนึ่งเหรียญหนึ่งกองบุญค่ะ ทุกคนได้ร่วมทำบุญกับหลวงปู่ ไม่ว่าจะจองกับเมย์หรือจะไปจองที่วัดนะคะ ที่วัดหลวงปู่ก็สามารถไปจองได้ อย่างเช่นเข้าไปกราบลองเข้าไปกราบหลวงปู่ก่อนนะคะ แล้วทุกคนจะเกิดศรัทธาเหมือนเมย์เมย์เข้าไปกราบหลวงปู่แค่ครั้งเดียวเมย์ตัดสินใจที่จะ ร่วมช่วยหลวงปู่นะคะ ในการสร้างวิหารที่จะเอาหลวงปู่ออกมาเผยแผ่บารมีนะคะ ทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ แต่วันนี้นะคะ ทุกคนได้รู้จักแล้วหลวงปู่สมศรีสุจิตโต ท่านเป็นลูกศิษย์ลำดับที่ ยี่สิบ ของหลวงปู่ทองมาถาวโร ซึ่งมีระบุไว้ในหนังสือนะคะ เมย์ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะ ได้วัตถุมงคลที่เป็นสิริมงคล และ เหรียญรุ่นเสมาสมปรารถนาจะเป็นพระของขวัญปีใหม่ปี สองห้าหกเก้า นะคะ ปลุกเสกวาระสุดท้ายวันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกเก้า นะคะ ทุกคนสามารถไปร่วมงานบุญกันได้นะคะ แล้วก็ วันนี้สามารถจองเหรียญกันได้ก่อนที่จะเต็มนะคะ อันนี้บอกแล้วนะคะ เพราะว่ายอดจองก็มาในระดับหนึ่งมากนะคะ เมย์อยากให้ทุกคนได้เนื้อบนๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อบนหรือรายการลุ้น รายการลุ้นสามารถนะคะ จองได้ในราคา สองร้อยสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนไปลุ้นเอานะว่าจะได้เป็นเนื้ออะไร เนื้อทองแดง เนื้อทองฝาบาท หรือว่าจะได้เนื้อแบล็คโรเดียมนะคะ หรือไม่ว่าจะได้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ ชุบสามกษัตริย์ หรือสองกษัตริย์ ไปลุ้นเอาในราคา สองร้อยสิบเก้า บาท แล้วทุกคนได้ร่วมทำบุญกับหลวงปู่จริงๆนะคะ หนึ่งเหรียญหนึ่งกองบุญค่ะ อย่างเช่นนะคะ เมย์ไป วัดหลวงปู่เมื่อวันก่อนใช่ไหมคะ ที่เอาป้ายไปไว้ให้หลวงปู่นะคะ พี่พงษ์นะคะ ท่านก็ถามเมย์มานะคะว่าแล้วเมย์สร้างมา สองพัน กว่าเหรียญแล้ว หักลบแล้วจะเหลืออะไรจะได้อะไรเมย์บอกว่าเมย์ไม่ได้ต้องการว่าจะได้อะไรจะได้กำไรหรืออะไรไม่เคยคิดเลยนะคะ เมย์ทำ ใน สองพัน กว่าเหรียญนี้นะคะ อยากให้ทุกคนได้รู้จักหลวงปู่สมศรีอยากให้ทุกคนได้วัตถุมงคลที่เป็นสิริมงคลนะคะ เพราะว่าชื่อเสมาสมปรารถนาด้วย แล้วก็เป็นเหรียญที่หลวงปู่นะคะ นิมิต เป็นยันด้านหลังที่หลวงปู่นิมิตเห็นด้วยตัวเอง คือเป็นยันเรียกเงิน เมย์ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ไปแล้วเกิดพุทธคุณกันจริงๆ แล้วทุกคนจะได้รู้จักหลวงปู่มากขึ้นนะคะ อันนี้คือเมย์เนตรนภาเมย์บอกแบบนี้นะคะ อันนี้พูดต่อหน้าหลวงปู่จริงๆเลยนะคะ วันนั้นแล้วก็พูดต่อหน้าหลวงพ่อชลัดคันติโกด้วยนะคะขอบพระคุณทุกทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเมย์เป็นอย่างดี ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อได้เป็นสะพานบุญร่วมกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากร่วมบุญกับหลวงปู่สมศรีสุจิตโตไปด้วยกันค่ะ อนุโมทนาบุญสาธุด้วยค่ะ